สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่ อุทยานราชพฤกษ์เชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ อันนี้เป็นข้างล่างนะครับ มันจะมีเนินสูงๆขึ้นไปข้างบนนะครับให้เราขึ้นไปยืนอยู่ข้างบน เราก็จะขึ้นไป เป็นประมาณเนินเขาเล็กๆอะครับ สูงขึ้นไปประมาณ ยี่สิบ เมตรได้ครับ ก็จะมีบันไดเป็นหินๆเดินขึ้นไปนะครับ เราก็ไปยืนอยู่ข้างบนแล้วก็ถ่ายรูปออกมา แล้วเราก็จะมองเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศานะครับเนี่ยที่มองเห็นข้างบนโน้นก็คือ วัดพระธาตุดอยคำนะครับ ด้านในนี่ก็จะเป็น ซุ้มประตูด้านในนะครับ พอดีว่าวันนี้เรามาตอนเย็นแล้วเราเข้าไปข้างในไม่ได้แล้วเขาปิดนะครับ ก็จะยืนถ่ายรูปอยู่รอบนอกนี่นะครับ เนี่ยครับโดยรอบ